ตอนนี้สองตายายกำลังจะไปซื้อของกันนะคะ ไปกับน้อง สุขล้นแสนล้าน Det var en kender dit navn.
Mm.
Mm.
Oh, vi ikke har pose.
Vi købte så meget, eller?
Ja, vi må tage papkasse. Den ligger løs ned i bilen.
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปซื้อของที่ห้าง ไปดูของกันค่ะ ตอนนี้ก็ถึงห้างเป็นที่เรียบร้อย น้องสุขล้นแสนล้านพา มาถึงที่อย่างปลอดภัยนะคะ นี่จะเป็นร้านอิงโก้นะคะ ร้านนี้จะใช้บัตร ใช้บัตรซื้อได้อย่างเดียวนะคะ เพราะว่าขมองอิ่ม เออขมองอิ่มท่านเป่าเขา เขามีบัตรของบริษัท ก็เลยมาซื้อได้ เป็นบริษัทค่ะ บัตรบริษัท เขาทำให้อ่ะค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายในห้างกรุบกริบนะคะ แล้วเราก็จะมาเอาบัตรตรงนี้กันนะคะ เครื่อง เครื่องเช็ค
Nå, jamen, den bliver
กว้างมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านเนื้อนะคะ เยอะมาก ยายสิมาซื้อตับค่ะ ตับแล้วก็ นี่หัวใจ หัวใจหมู เยอะมาก ยายสิก็จะซื้อ ซื้อลิ้นหมู ซื้อตับสองอย่าง ต่อจากนั้นมาซอยเครื่องดื่ม ยายสิจะมาดู กลึกหมายถึง เอ่อ ที่ว่าต้มอุ่นๆนะคะ ญาติขมองอิ่มเดินไวมาก อันนี้ก็จะเป็นซอยโอสนะ อันนี้จะเป็นซอยโอสค่ะ ที่กินกับขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นซอยผักผลไม้นะคะ ซอยผักผลไม้ นี่ข้าวโพด แอปเปิล อันนี้แอปเปิลอันเนี้ยอร่อยมาก มีมะม่วงด้วย มีทุกอย่าง มีแผล โอ้แอปเปิลเยอะมากเลยค่ะ แอปเปิลเยอะมาก
Skal du have nogle grøntsager?
ยายสิก็จะมา ดื่มกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟรอขมองอิ่ม สเต็ก เรียบร้อย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่เคารพ โอ้ย ยายสิมานั่งรอขมองอิ่ม เขาเหมือนสติ ตะเลิดหรือยังไงก็ไม่รู้ ยายสิก็อยากจะ ซื้อซื้อแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับบ้านใช่ไหมคะ เพราะว่ายายสิจะต้องไปซักผ้าอีกถุงหนึ่งค่ะ ไปซักผ้า ที่ชั้นใต้ดินนะคะ อพาร์ตเมนต์ของยายสิอะเมื่อวานนี้ซักไปถุงหนึ่ง เพราะว่าเครื่องซักผ้ามันเสียค่ะ เสียสองเครื่องเลย ทั้งหมดมีสามเครื่อง ดูสิคะทุกท่าน ยายสีจะมาซื้อเนื้อ เนื้อไปทำเนื้อตุ๋นนะคะ เนื้อตุ๋นยาจีนน่ะ เพราะว่าสมัยตอนที่ ยายสีส่งยาคูนนะคะ ได้สูตรมา แล้วทีนี้ยายสีก็จะมาต้ม เพราะว่าเนื้อที่เนี่ย มันมันนิ่มอยู่ค่ะ แต่ยายสิอยากกินเนื้อที่มันเหนียวเหนียว แล้วก็มีเส้นเอ็นเยอะๆ แล้วก็ต้มนานๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันมันกินแล้วมันอร่อยใช่ไหมคะ ทีนี้ยายสิหาแล้วหาอีกหาหาไม่เจอ ทีเนี้ย ส่วนใหญ่เขาเวลา ค่าเนื้อเขาจะเอาอายุที่แบบไม่แก่อะเขาจะมี limit ของเขาอะค่ะ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรามันจะเหนียวใช่ไหมคะ ทีนี้ยายสิก็ซื้อลิ้นมา ลิ้นกับไอตับหัวใจหรืออะไรสักอย่างอะค่ะ เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะคะ อันนี้ทั้งหมดที่เราซื้อกันนะคะ ก็จะมีซอส มีนม แล้วก็มีผัก มีมีไข่ แล้วก็มีอะไรน้ำซอสของท่านเปาข้าวหมองเอ็ม ถั่วงอก แล้วก็เนี่ยค่ะ เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม เครื่องดื่มของยายเสต้องไปต้มก่อนค่ะ เขาเรียกที่นี่เขาเรียกกลึก เหมือนไวน์ต้มอะค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ ถ่ายรอบๆให้ดูแบบกรุบกริบนะคะ สวยมากค่ะ ตอนนี้ก็เกือบเจ็ดโมง เกือบเจ็ดโมงแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายสีช่วยญาติก่อนค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ขับรถกลับบ้านกันแล้วนะคะ
Skal også slukke det lys der.
ยายสิไทยให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทย ดูกรบกริบนะคะ
Om to hundrede meter, drej til venstre ved lyskurven.
ยายสิก็ถ่ายนานไม่ได้ค่ะ อยู่ในรถอะค่ะ เวียนหัวมากค่ะ